สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมาตรวจดวงในช่วงไตรมาสแรก มกราถึงมีนาคมกันนะคะ สำหรับในไตรมาสนี้มีดวงดาวที่ไปลอยเกาะกลุ่มกันอยู่ในภพพันธุ เป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็จะส่งอิทธิพลถึงภพอริสลับกันไปมา ดังนั้น ในภพเนี้ยนะคะพันธุอริพันธุเนี่ยมันจะเป็นไตรมาสที่ต้องระวัง เรื่องของทรัพย์สินครอบครัวที่จะมีปัญหาที่คุณอาจจะต้องมาหาทางออกกันนะคะ สำหรับดาวพฤหัสก่อนนะคะ เป็นดาวประจำตัวของคุณ จะโคจรเดินหน้าในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปัญหานะคะ เรื่องครอบครัวทรัพย์สิน มองว่าจะเห็นปัญหาชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะว่าอริคือปัญหาอุปสรรคเนี่ย มันเดินไปข้างหน้า พอเดินไปข้างหน้าเราเห็นชัดแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะทำให้ เหมือนวางแผนอะหรือหาทางออกได้ดีกว่า ในช่วงที่ผ่านมานะ เพราะก่อนหน้านี้อาจจะแบบไม่รู้ว่าอะไรคือปัญหา แต่รู้ว่ามันมีปัญหานั้น แต่ไม่รู้ว่าอะไรจริงๆนะคะ หรือบางทีเจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้ว่ามันโรคอะไร มันต้องแก้ยังไงแบบไหน ครั้งนี้นะคะ มันจะชัดเจนจนทำให้คุณแก้ปัญหาได้นั่นเอง ดาวศุกร์นะคะ จะโคจรเข้าสู่ภพพันธุในวันที่ 28 มกราคมแล้วก็จะอยู่ในภพนี้ไปจนถึง 1 มิถุนายน ดังนั้นมันจะเป็น ช่วงไตรมาสนะคะ ที่ยาวเหมือนกันนะ เพราะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ถึง 1 มิถุนา ที่เราจะใส่ใจในครอบครัวและทรัพย์สิน เป็นเรื่องสำคัญสูงสุดนะคะ เพราะเป็นมหาอุด เป็นอุดมเกณฑ์นะคะ เป็นสิ่งจำเป็นมาก คุณนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะทำให้บ้านนะมันมีความสุข มีความสวยงาม บางคนอาจจะใช้เวลาช่วงนี้ในการตกแต่งบ้านนะคะ ทาสีบ้านใหม่ ซื้อของสวยงามเข้าบ้าน ปลูกดอกไม้ เปลี่ยนผ้าม่าน หรือทำความสะอาดบ้านบ่อย ทำให้บ้านมันสดชื่น มีกลิ่นหอม หรืออาจจะเป็นการหันมาใส่ใจคนในครอบครัว ทำให้คนที่คุณรักเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ เช่นหาอาหารดีๆให้กับคนที่คุณรัก ซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้ใส่ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ยังโคจรร่วมกับดาวราหู ซึ่งดาวราหูเนี่ยมาจากภพญาติพี่น้องหรือเพื่อนนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงไตรมาสที่ เพื่อนฝูงญาตินะคะ แวะเวียนเข้ามาหาคุณที่บ้านนะคะ ที่ออฟฟิศ นะคะ ที่สำนักงานมาคอยนะคะ ให้คำปรึกษาอาจจะเป็นแบบ การแก้ไขปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ มาให้คำแนะนำนะคะ ที่คุณอาจจะต้องการนะ บางทีอาจจะต้องการทราบว่า ปลูกดอกไม้อะไรดีอะนะ ซื้อของตรงนี้ตรงไหนดี หรือปัญหาต่างๆที่คุณมีเนี่ย ก็จะได้เพื่อนหรือญาติ มาคอยสนับสนุนหรือคอย support มาคอยเป็นที่ปรึกษา ก็จะทำให้เหมือนบ้านเราอะนะคะ ที่ของเราเนี่ยมันก็จะวุ่นวายหน่อยเพราะราหูคืออิทธิพลของดาวธาตุลม ความวุ่นวายนะคะคนเข้าคนออกมากหน้าหลายตานั่นเอง ส่วนในภพคู่ครองนะคะจะมีดาวอังคารเนี่ยจะโคจรมากุมนะแต่ว่าวันที่ 25 มกราคมก่อนเป็นการเดินแบบผิดปกติเข้ามาในภพคู่ครองนะคะ ปัตตานีอาจจะเป็นหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าคนใกล้ชิดเนี่ย เขาก็จะได้รับอิทธิพลของดาวอังคารคือ กล้า แข็งขยันนะคะขยันมากบ้าพลัง แข็งแรงมากขึ้นนะคะหรือเดินทางบ่อยขึ้น แต่ตัวเขาเนี่ยก็มักจะมีบริวารนะติดตามไปด้วยอย่างสมมติว่าช่วงนี้บ้าพลังจะไปไหนนะก็จะมีลูกน้องนะตามติดนะคะหรือจะมีลูกหลานบริวารตามติดไปไหนใกล้ๆมีคนอำนวยความสะดวกให้แล้วกันนะคะ แล้วก็ดาวอังคารเนี่ยนะคะอยู่ในเจ้าเรือนดาวพุธจึงสัมพันธ์กันกับดาวพุธ นะแต่ว่าดาวพุธเนี่ยเขาจะเดินโคจรเดินหน้าถอยหลังเนี่ยอยู่ในภพสหัชชะกับภพพันธุ นะคะ ก็เลยทำให้คนใกล้ชิดเราเนี่ยหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าเนี่ย ช่วงเนี้ยเหมือน เขาก็จะต้องมีเรื่องนะที่จะต้องติดต่อพูด คุยเจรจา กับเพื่อน กับญาติ กับนายหน้ากับคนรอบข้าง ซึ่งการคุยการตกลงการพูดเนี่ยนะมันอาจจะเป็นเรื่องของ เงินเงินทองทองก็ได้นะการแบ่งผลประโยชน์ อาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินก็ได้บางทีเอาไปติดต่อในหน้าเรื่องค้าขายบ้านก็ต้องคุยเรื่อง เอกสารเรื่องสัญญาเรื่องของผลประโยชน์นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินหรือเรื่องหน้าที่อะไรบางอย่างภายในครอบครัวหรือองค์กรเนี่ยที่มันจะต้อง มีการมาคุยมาพูดมาตกลง มาเคลียร์มาแบ่งนะความรับผิดชอบแบ่งเงินแบ่งหน้าที่กันนะคะ แต่เนื่องจากว่าดาวพุธน่ะเดินโคจรผิดปกติ ข้อตกลงในช่วงเวลานี้นะคะคือตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์ไปเนี่ยนะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามแผนหรือตามที่คาดหวังแต่ถ้าเป็นก่อนหน้านั้นโอเคนะคะ ถ้าเป็นหลัง 27 กุมภาพันธ์การตกลงการพูด มักไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งใจ ดาวพุธเนี่ยยังเป็นเรื่องของงานด้วยนะคะทำให้งานในช่วงไตรมาสนี้นะคะก็จะสลับกันไประหว่างภพสหัชชะพันธุสหัชชะเนี่ยนะคะก็คือ นะคะก็อาจจะเป็น งานที่ต้องทำร่วมกันกับกลุ่มคน ญาติเพื่อนเดินทางร่วมกันทำงานอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ หรือเป็นเรื่องของการติดต่อการสื่อสาร connection มากหน่อยและรวมถึง เป็นการทำงาน ที่บ้านก็ได้นะ work from home หรือแบบว่า ที่สถานที่ที่คุณเห็นว่ามันเป็นบ้านอะบางคนมีรถเป็นบ้านก็นั่นแหละนะคะ ขับรถเยอะหน่อยนะคะหรืออยู่กับบ้านมากหน่อยก็ได้ มองว่าการงานเนี่ยจะโดดเด่นในช่วงมกรากุมภา เพราะดาวการงานดาวพุธโคจรสัมพันธ์กับดาวคู่สมพลดาวเสาร์ในภพสหัชชะได้อุดมเกณฑ์ทั้งคู่นะคะ เลยกลายเป็นว่าถ้าเรื่องงานนะ ที่คุณทำเนี่ยเน้น connection การติดต่อการประสานงานการพูดการตกลงเนี่ย connection กลุ่มนี้นะจะทำให้คุณเนี่ย ได้รายได้ที่สูงขึ้น แต่ เมื่อดาวพุธเดินเข้ามาสู่ภพพันธุในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ทิศทางการงานจะไม่โดดเด่นแล้วนะอาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นกว่าเดิม ในการขายในการติดต่อ และเรื่องของผลประโยชน์อาจจะ ได้ไม่เท่าที่คาดหวัง ซึ่งหากคุณไม่มีคู่ครองนะคะดาวอังคารที่เล็งลัคนาของคุณเนี่ยก็จะส่งอิทธิพลมาถึงตัวคุณด้วยทำให้ช่วงนี้นะคะก็มองว่าคุณจะขยันมากเป็นพิเศษนะ บ้าพลังมากนะคะแบบ ต้องไปนู่นไปนี่นะคะหรืออาจจะเป็นการ ออกกำลังกายการเดินทาง หรือการทำงาน ที่ ใช้พลังงานมากนั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายแล้วพบกันใหม่สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ